เคยรู้สึกไหมคะ พอเสียงนาฬิกาปลุกดังปุ๊บ ความคิดแรกคือเฮ้ยยังไม่อยากตื่นเลย แต่พอนึกถึงสิ่งที่ต้องทำในวันนั้นเท่านั้นแหละ มันก็แบบผลักให้เราต้องลุกขึ้นมาจนได้ เปิดโทรศัพท์ หรือบางทีก็สมุดบันทึกนะคะ ก็เจอเลยรายการสิ่งที่ต้องทำยาวมาก ทั้งประชุม เตรียมงาน ตามเรื่องเก่า ตอบอีเมล ไหนจะเรื่องส่วนตัวอีก โอ้ยมันให้ความรู้สึกเหมือนทุกวันเราเริ่มต้นด้วยการถูกโยนเข้าห้องสอบอะค่ะ แล้วต้องพยายามทำทุกข้อให้เสร็จให้ทันก่อนเวลาหมดอะไรแบบนั้นเลย แล้วที่มันหนักกว่าเดิมคืออะไรรู้ไหมคะ คือพอเราพลาดไปสักอย่างทำไม่ทัน หรือผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่หวังเนี่ย ความรู้สึกเหมือนทำข้อสอบตกมันมาทันทีเลยค่ะ เสียงในหัวเริ่มทำงานละ กลายเป็นผู้พิพากษาส่วนตัวคอยตัดสินเราแบบไม่ปราณีเลยทำไมแค่นี้ทำไม่ได้ จัดการเวลาแย่มาก น่าจะทำได้ดีกว่านี้สิ มันก็จะวนๆอยู่แบบนี้ แต่แปลกดีนะคะ เวลาเห็นเพื่อนหรือคนใกล้ตัวเจอปัญหา เรากลับพร้อมจะปลอบใจทันทีเลย ไม่เป็นไรนะ สู้ๆนะ แต่พอเป็นเรื่องตัวเองเมื่อไหร่โอ้โห มาตรฐานนี่เข้มงวดกว่าเยอะเลยค่ะ ทำไมเราใจดีกับคนอื่น แต่ไม่ค่อยใจดีกับตัวเอง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แล้วค่ะ จากมุมมองที่น่าสนใจมากๆ ในบทความที่เราได้ไปศึกษามา
ครับ ประเด็นเรื่องผู้พิพากษาในใจนี่สำคัญมากจริง ๆ ครับ ในบทความที่เราดูกันเนี่ยเขาพูดถึงแนวคิดที่เรียกว่า ความเมตตาต่อตนเอง หรือself compassion มีการอ้างอิงถึงงานวิจัยจาก Harvard Business Review หรือ HBR ด้วยนะครับ ซึ่งผลการศึกษาเขาน่าสนใจมาก คือมันชี้ให้เห็นว่า การที่เราใจดีกับตัวเองเวลาทำพลาดเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราจะกลายเป็นคนหล่อแหละ หรือว่าหยุดพัฒนาตัวเองไปเลยนะ แต่กลับเป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่า แรงใจ ให้เราลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้เร็วขึ้นด้วยซ้ำทำให้เรามีความยืดหยุ่นทางอารมณ์หรือ emotional resilience เนี่ยสูงกว่าเดิม พูดง่ายๆก็คือล้มแล้วฟื้นตัวได้ไวขึ้นครับ ที่น่าสนใจคือ HBR ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก เพราะมันกระทบโดยตรงกับเรื่องภาวะหมดไฟ หรือ burnout แล้วก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานในระยะยาวด้วย เป้าหมายการคุยของเราวันนี้ก็เลยอยากจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมการฝึกใจดีกับตัวเองถึงสำคัญ และมันส่งผลกับชีวิตเรายังไง โดยอิงจากบทความนี้เป็นหลักครับ
พอพูดถึงเรื่องล้มแล้วลุกได้ไว เพราะใจดีกับตัวเองได้เนี่ย มันทำให้ดิฉันนึกถึงประสบการณ์ช่วงหนึ่งที่บทความเล่าไว้เลยค่ะ เป็นช่วงที่เจอโปรเจกต์ใหญ่มากๆ กดดันสุดๆ เลย ตื่นเช้ามาก็เครียดแล้ว กลัวว่าจะทำอะไรพลาด แล้วพอมันมีปัญหาเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้นจริงนี่โอ้โห เสียงตำหนิตัวเองในหัวดังมากค่ะ ดังกว่าเสียงคนรอบข้างอีก รู้สึกแย่กับตัวเองเป็นหลายวันเลยตอนนั้น จนมีคืนหนึ่งนั่งเงียบๆคนเดียว แล้วลองนึกย้อนไปว่าถ้าเป็นเพื่อนเราล่ะที่เจอเรื่องแบบนี้ เราจะพูดกับเขายังไงนะคำตอบที่ได้คือ เราคงไม่ซ้ำเติมแน่ๆ แต่เราจะให้กำลังใจเขา บอกว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว ค่อยๆ แก้ปัญหากันไป แล้วความคิดมันก็ผุดขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเราไม่เคยพูดกับตัวเองแบบนี้เลย คืนนั้นเลยลองเปลี่ยนวิธีคุยกับตัวเองดูค่ะ จากเสียงที่แบบดุด่าตัวเองตลอด ลองเปลี่ยนเป็นเสียงที่เข้าใจให้กำลังใจ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างมันคลายลงข้างในจริง ๆ นะคะ รู้สึกมีพื้นที่ให้หายใจมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับ ประสบการณ์นั้นสะท้อนเรื่องราวหนึ่งในบทความได้ชัดเจนมากเลยครับ คือเรื่องชาล้นแก้ว คือมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาแบบมุ่งมั่นมาก ชีวิตนี่ขับเคลื่อนด้วย checklist ที่แน่นเอียดไปหมด เขาเชื่อว่าถ้าจัดการทุกอย่างได้ตามแผนเป๊ะๆเนี่ย จะเจอความสำเร็จแล้วก็จะสงบสุข แต่ลึกๆแล้วเขาก็ยังรู้สึกวุ่นวายใจอยู่ดี ไม่เติมเต็มสักที พอมีโอกาสได้ไปพบอาจารย์ท่านหนึ่ง เขาก็ระบายความอัดอั้นออกมาเลยครับ ถามไม่หยุด ผมต้องทำยังไงถึงจะเก่งขึ้นอีกครับ ทำยังไงให้ไม่พลาดเลย ทำยังไงให้ชีวิตมันลงตัวสมบูรณ์แบบอย่างที่วางแผนไว้ อาจารย์ท่านก็ไม่ได้ตอบคำถามเหล่านั้นทันทีนะครับ แต่ท่านหยิบกาน้ำชาขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆ ลินชาลงในถ้วยของชายหนุ่ม ลินไปเรื่อยๆครับ จนชาเต็มถ้วย แล้วท่านก็ยังรินต่อไปอีก จนน้ำชามันล้นออกมานองเต็มตรงไปหมดเลย
ชายหนุ่มก็ต้องรีบท้วงสิคะ แบบว่าอาจารย์ครับ ถ้วยมันเต็มแล้ว ลินต่อไปมันก็ล้นเปล่าๆครับ
ใช่ครับ อาจารย์จึงวางกาน้ำชาลง มองหน้าชายหนุ่มแล้วก็ตอบเรียบๆว่า ใช่ และชีวิตของเจ้าก็เป็นเหมือนถ้วยใบนี้
งานความคาดหวัง ความสัมพันธ์ กิจกรรมต่างๆ สารพัดเลย จนมันแน่นไปหมดเหมือนถ้วยชาที่รอวันล้นปรี้ออกมา เราไม่เหลือที่ว่างให้ตัวเองได้พักผ่อนเลย ไม่เหลือที่ว่างสำหรับความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆ หรือบางทีแม้กระทั่งสำหรับความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ด้วยซ้ำเพราะพื้นที่ในหัวมันเต็มตลอดเวลา มันเชื่อมโยงกับการที่เรากดดันตัวเองอย่างไม่หยุดหย่อน แล้วก็ขาดความเมตตาต่อตนเองที่เราคุยกันตอนต้นเป๊ะเลยค่ะ
ใช่ครับ เราถูกสอนให้เติม ให้ใส่เข้าไปเยอะๆ แต่ไม่ค่อยถูกสอนให้เทออก หรือเว้นวรรคบ้าง และสิ่งที่น่าสนใจคือ บทความไม่ได้แค่ชี้ปัญหานะครับ แต่ยังให้แนวทางที่จับต้องได้ด้วย ว่าเราจะเริ่มสร้างพื้นที่ว่างในใจ หรือฝึกความเมตตาต่อตนเองได้อย่างไรบ้าง มีเทคนิคง่ายๆ ที่น่าลองทำตามอยู่เหมือนกันครับผม อย่างแรกเลยนะครับ คือการเปลี่ยนบทสนทนาภายในของเราเอง ลองจับสังเกตคำพูดที่เราใช้กับตัวเองเวลาทำพลาดดูครับ จากทำไมทำแค่นี้ไม่ได้วะ หรือโง่จริง ๆ เลยเรา ลองค่อยๆ เปลี่ยนเป็น โอเค พลาดไปแล้วนะ เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง หรืออาจจะเป็นไม่เป็นไรนะ เรากำลังพยายามอยู่ แค่เปลี่ยนคำพูดนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนความรู้สึกเลย
ฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่ในสถานการณ์จริงที่กดดันมากๆ หรือเวลาที่เราผิดหวังกับตัวเองสุดๆ เนี่ย การจะเปลี่ยนเสียงในหัวให้ใจดีขึ้นนี่คง ต้องอาศัยการฝึกฝนน่าดูเลยนะคะ บทความมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมไหมคะว่าทำยังไงให้มันจริงขึ้น ไม่ใช่แค่พูดปลอบใจตัวเองไปงั้นๆ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ บทความเน้นว่ามันไม่ใช่แค่การพูดนะครับ แต่คือการยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริง ๆ ก่อน เช่น ถ้าเรารู้สึกผิดหวัง ก็ยอมรับกับตัวเองก่อนว่า เออ ตอนนี้รู้สึกแย่จังเลย ผิดหวังกับตัวเองจริง ๆ การรับรู้และยอมรับอารมณ์ลบ ไม่ใช่การกดมันไว้ คือก้าวแรกที่สำคัญมากครับ ก่อนที่เราจะเริ่มพูดกับตัวเองในเชิงบวก หรือให้กำลังใจตัวเองได้จริง ๆ ครับ มันทำให้การปลอบใจนั้นมาจากความเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่การหลอกตัวเอง และเทคนิคต่อมาก็สอดคล้องกันเลยครับ คือให้ความสำคัญกับการพักผ่อน ไม่ใช่แค่การนอนหลับอย่างเดียวนะครับ แต่หมายถึงการอนุญาตให้ตัวเองได้หยุดจริง ๆ ระหว่างวัน หรือมีวันที่ไม่ต้อง productive ตลอดเวลาก็ได้ เราต้องเปลี่ยนมุมมองให้ได้ครับว่าการพักผ่อนเนี่ยไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ หรือความขี้เกียจ แต่มันคือการลงทุนอย่างหนึ่ง เพื่อให้เรามีพลังงานกลับมาทำงานหรือใช้ชีวิตต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
เรื่องพักผ่อนเนี่ยเป็นอีกเรื่องที่ท้าทายมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในวัฒนธรรมการทำงานที่เหมือนจะเชิดชูความบ้างานกันอยู่ การหยุดพักอาจทำให้เรารู้สึกผิดได้ง่าย ๆ เลย หรือกลัวว่าจะตามคนอื่นไม่ทัน
จริงครับ ซึ่งนั่นก็นำไปสู่เทคนิคที่ 3 เลย คือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ เราต้องคอยเตือนตัวเองบ่อยๆ ครับว่า เราเป็นมนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักร มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะทำทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบตลอดเวลา การมีวันที่ดีบ้าง วันที่แย่บ้าง มีเรื่องที่ทำได้ดี มีเรื่องที่ยังต้องเรียนรู้ นี่คือธรรมชาติของการเติบโตครับ การตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่การคาดหวังความสมบูรณ์แบบ100%ตลอดเวลานี่แหละครับ คือตัวบ่อนทำลายความสุข และก็ความเมตตาต่อตนเองเลย
การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ย มันต่างจากการปล่อยปละละเลย หรือไม่พยายามทำให้ดีขึ้นยังไงคะ บางทีเส้นแบ่งมันอาจจะดูบางๆนิดนึง
ครับ บทความอธิบายจุดนี้ไว้ค่อนข้างชัดเจนครับว่าการยอมรับความไม่สมบูรณ์เนี่ยไม่ได้หมายถึงการหยุดพัฒนาตัวเอง หรือไม่ใส่ใจกับผลงานเลยนะครับ แต่มันหมายถึงการยอมรับความเป็นจริงของสถานการณ์และข้อจำกัดของเราในขณะนั้นๆ มากกว่า คือเรายังคงพยายามทำให้ดีที่สุดแหละครับ แต่เมื่อผลลัพธ์มันไม่เป็นดังหวัง หรือเมื่อเราทำพลาดไป เราจะไม่ตัดสินคุณค่าทั้งหมดของตัวเองจากความผิดพลาดครั้งนั้น เราต้องแยกแยะให้ออกระหว่างผลลัพธ์กับคุณค่าความเป็นคนของเรา และนั่นก็นำไปสู่เทคนิคสุดท้ายครับ คือมองความผิดพลาดเป็นข้อมูล ไม่ใช่คำตัดสิน ทุกครั้งที่เราพลาดมันคือ Data ชุดใหม่ให้เราเอามาวิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้น เรียนรู้อะไรได้บ้าง แล้วจะปรับปรุงตรงไหนในครั้งต่อไป มันเปลี่ยนมุมมองจากฉันล้มเหลวเป็นฉันกำลังเรียนรู้ครับ
พอมองภาพรวมของเทคนิคเหล่านี้ ทั้งเปลี่ยนคำพูด ให้สิทธิ์ตัวเองได้พัก ยอมรับความไม่สมบูรณ์ แล้วก็มองความผิดพลาดเป็นบทเรียน มันเหมือนเป็นการปรับจูนมุมมองที่เรามีต่อตัวเอง แล้วก็ต่อความสำเร็จครั้งใหญ่เลยนะคะ แล้วผลลัพธ์ที่บทความบอกว่าจะตามมาล่ะคะ จากการฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ มีอะไรที่เด่นๆบ้างคะ
ครับ ผลลัพธ์ที่ตามมานี่น่าสนใจมากครับ อย่างแรกที่ชัดเจนเลยคือความสามารถในการฟื้นตัวหรือ resilience จะดีขึ้นมาก เวลาเจอปัญหาหรือความผิดหวัง เราจะไม่จมอยู่กับมันนาน เพราะเราไม่ได้ซ้ำเติมตัวเองไงครับ แต่เราให้กำลังใจตัวเองให้ลุกขึ้นใหม่ได้
อ๋อ หมายความว่าเราจะกล้าเสี่ยงหรือกล้าลองทำอะไรใหม่ ๆ มากขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ เพราะว่าไม่กลัวการตัดสินจากตัวเองเท่าเดิมแล้ว
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือผลลัพธ์ที่ 2 เลย คือความกล้าที่จะลองผิดลองถูกจะเพิ่มขึ้น เพราะเรามองความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ไปแล้ว ไม่ใช่สิ่งที่น่าอับอาย หรือเป็นตัวชี้วัดความล้มเหลวของเราอีกต่อไป นอกจากนี้ สุขภาวะทางใจโดยรวมหรือ mental well-being ก็จะดีขึ้นด้วยครับ ลดความเครียด ความวิตกกังวล และก็ความรู้สึกกดดันที่ไม่จำเป็นลงไปได้เยอะเลย
แล้วมันส่งผลต่อความสัมพันธ์กับคนอื่นไหมคะ การที่เราใจดีกับตัวเองมากขึ้นเนี่ย
ส่งผลโดยตรงเลยครับ บทความชี้ว่าเมื่อเราเติมพลังใจให้ตัวเองได้ดีแล้วเนี่ย เราจะมีส่วนเหลือที่จะมอบความเข้าอกเข้าใจและความเมตตาให้กับคนรอบข้างได้มากขึ้นจริง ๆ ครับ ความสัมพันธ์ต่างๆ ก็จะดีขึ้น เพราะเราไม่ได้แบกความคาดหวัง หรือความกดดันจากตัวเองไปลงที่คนอื่นโดยไม่รู้ตัว แต่ที่สำคัญมากที่ต้องย้ำนะครับ คือทั้งหมดนี้ไม่ใช่การตามใจตัวเองจนเสียหลักการ หรือการหาข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบนะครับ แต่มันคือการสร้างฐานที่มั่นทางอารมณ์ที่แข็งแรงจากข้างในตัวเราเอง
เข้าใจเลยค่ะ มันคือการสร้างความแข็งแกร่งทางอารมณ์ หรือ emotional resilience ที่แท้จริง ไม่ใช่ความเปราะบางที่ต้องพยายามสมบูรณ์แบบตลอดเวลา
แม่นยำมากครับ self compassion ไม่ใช่การปฏิเสธความจริง หรือการหลีกหนีปัญหานะครับ แต่คือการเผชิญหน้ากับมันด้วยความเข้าใจและกำลังใจที่เรามีให้กับตัวเอง มันเปลี่ยนนิยามของความสำเร็จในแต่ละวันไปเลยนะครับ บางทีความสำเร็จอาจไม่ใช่การขีดฆ่า checklist ได้ครบทุกบรรทัดเสมอไป แต่อาจเป็นการที่เราผ่านวันนั้นมาได้ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย แล้วยังสามารถหันกลับมาบอกตัวเองได้ว่า ฉันทำดีที่สุดแล้วนะ ในเงื่อนไขที่มีอยู่ และไม่ว่าผลจะเป็นยังไง ฉันก็ยังยอมรับและใจดีกับตัวเองได้ การรับรู้ถึงความพยายามของตัวเอง และยังคงรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองได้นี่แหละครับ คือแก่นสำคัญที่บทความต้องการจะสื่อ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็อดคิดตามไม่ได้เลยนะคะว่า ในโลกที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วเหลือเกิน แข่งขันก็สูง
สังคมมักจะผลักดันให้เราต้องเร็วขึ้น เก่งขึ้น ดีขึ้นไปอีก แต่กลับมีน้อยคนน้อยครั้งมากที่จะมีใครมาสอนให้เราได้รู้จักหยุดบ้าง ให้รู้จักใจดีกับตัวเองอย่างแท้จริงดูบ้าง ทั้งๆที่ทักษะนี้อาจจะเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดเลยก็ได้ ที่จะช่วยประคองตัวเองให้อยู่รอด แล้วก็มีความสุขในระยะยาว
ใช่เลยครับ และบทความก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ทรงพลังมากจริง ๆ ชวนให้เรากลับไปใคร่ครวญกับตัวเองดู บางทีนะครับ checklist ที่สำคัญที่สุดที่เราควรจะต้องติ๊กในแต่ละวันเนี่ย อาจไม่ใช่รายการงานที่ยาวเหยียด หรือเป้าหมายที่เราต้องพิชิตให้ได้ แต่อาจจะเป็นคำถามง่าย ๆ ที่เราควรถามตัวเองก่อนนอนทุกคืนว่า วันนี้ฉันได้ใจดีกับตัวเองแล้วหรือยัง